การลาออกจากงานประจำนะคะ มาทำธุรกิจว่าลาออกมาแล้วต้องเจออะไรบ้างสำหรับใครที่ plan ว่าจะลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจ หรือ plan ว่าอยากทำธุรกิจควบคู่ไปกับการทำงานประจำเนี่ยก็อยากให้ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆมากๆเลย สวัสดีค่ะ Welcome back to Poundstory นะคะสำหรับเพื่อนใหม่ปอนค่ะ ตั้งใจทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อแบ่งปันเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การทำธุรกิจ แล้วก็รวมถึงการพัฒนาตัวเองในทุกมิติเลยค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ปอนก็จะมาแชร์ประสบการณ์ของการลาออกจากงานประจำนะคะ มาทำธุรกิจว่าลาออกมาแล้วต้องเจออะไรบ้างสำหรับใครที่ plan ว่าจะลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจ หรือ plan ว่าอยากทำธุรกิจควบคู่ไปกับการทำงานประจำเนี่ยก็อยากให้ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆมากๆเลย แต่ที่ผ่านมาค่ะปอนมีไป join ทั้งสาม community ซึ่งชีวิตที่ผ่านมาก็ค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้แหละค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ปอนเจอเลยหลังจากลาออกมาแล้วเนี่ย อันแรกเลยนะคะคือเงินหรือว่ารายได้ที่มันไม่คงที่และก็ไม่สม่ำเสมอ ต้องบอกก่อนค่ะว่าการทำงานประจำเนี่ยหนึ่งคือมันให้ความมั่นคงกับเรามากๆ เพราะว่าทุกๆเดือนเนี่ยเราจะได้เงินเท่ากันทุกเดือนถูกไหมเงินเดือนอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นขั้นๆไปเรื่อยๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีวันที่ตันเหมือนกัน ทีนี้ค่ะในการทำธุรกิจ มันก็มีข้อดีข้อเสียของมัน ในช่วงแรกค่ะ เงินมันจะเป็นแบบนี้ มันก็ไม่ได้จะแบบโอ้ exponential มันก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพของธุรกิจนั้นๆ แล้วก็อุตสาหกรรม ตลาด เศรษฐกิจ แล้วก็ตัวของเจ้าของเองด้วย แล้วก็ทีม คือการทำธุรกิจอะค่ะ หลักๆของการทำธุรกิจเนาะ มันจะมีแค่สามหัวใจหลักๆแค่นั้นเองค่ะ เหมือนกับเราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอะ อ่ะ นึกภาพนะ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ถามว่าสามหัวใจหลักหรือว่าสามเหลี่ยมการทำธุรกิจมีอะไรบ้าง อันแรกเลยคือการทำยอด ยอดขาย สมมติวันนี้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างที่บอก ถ้าเราไม่ขายเลย เราจะมียอดให้ธุรกิจโตได้ไหม มัน มันก็อาจจะยากนะ <laughs> เออ หรือว่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมาแล้วไม่อยากทำยอด ไม่อยากขายอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วสามเหลี่ยมตัวที่สองที่เป็นฐานมันอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการขยาย หรือขยายในที่นี้คือการหาผู้นำ หาคนเก่ง อย่างเช่น สมมติอันนี้ปอนทำร้านอาหารอยู่เหมือนกันเนาะ ถ้าปอนไม่มี manager ไม่มีผู้จัดการร้าน ไม่มีรองผู้จัดการ ปอนก็คงไม่กล้าที่จะมาตะละตะแตะทำ YouTube ตรงนี้หรอก ถูกไหม ปอนก็ต้องไว้นั่งเฝ้าร้านแหละ แต่วันนี้ปอนก็หาคนเก่งค่ะ มาพัฒนาระบบที่ปอนสร้างเอาไว้ เพื่อให้เขาสามารถรันงานให้ปอนต่อได้นั่นเอง แล้วทีนี้อันสุดท้ายคือเรื่องของการพัฒนา ถ้าวันนี้เราไม่ได้พัฒนาทีม ไม่ได้พัฒนาสูตรอาหาร ไม่ได้พัฒนาระบบเลย ธุรกิจมันก็จะไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้คือสามขาสำคัญเนาะของการทำธุรกิจ แม้ว่าวันนี้คุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม จริงๆแล้วก็ต้องกลับมาที่แก่นแหละว่ามันก็มีแค่นี้ ขายขยายพัฒนาถึงเรื่องไหนนะ อ๋อถึงเรื่องรายได้ ใช่ค่ะ ปอนจะบอกว่าการทำธุรกิจเนี่ยรายได้มันไม่ได้มั่นคงเหมือนการทำงานประจำ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะลาออกออกมานะ ใจเย็นๆ วันนี้ค่ะเราสามารถเลือกที่จะทำงานประจำควบคู่การทำธุรกิจไปได้ เคยได้ยินไหมคะที่คุณโรเบิร์ตกิโยซากิพูดไว้ค่ะว่า Keep your daytime job but start a part-time business คืออย่าเพิ่งออกมาจากงานประจำค่ะ ทำงานประจำไปด้วยก่อนแล้วทำธุรกิจเป็น side hustle ไปด้วย แล้ววันหนึ่งค่ะที่ธุรกิจมันมั่นคงพอ มันเลี้ยงเราได้ มัน cover ค่าใช้จ่ายรายเดือนของเราแล้วเนี่ยสักสองเท่าอ่ะ ค่อยลาออกมาก็ได้ แต่ถ้าวันเนี้ยธุรกิจเรายังไม่มีอะไรเป็นรูปเป็นร่างเลย โมเดลธุรกิจยังไม่มี ยังไม่มีอะไรที่มันเป็นผลประกอบการเป็นชิ้นเป็นอันยังไม่มีรายได้เนี่ย ยังไม่แนะนำให้ลาออกมานะคะ เพราะเวลาออกมาปุ๊บเนี่ย ถ้าค่าใช้จ่ายเรามันเท่าเดิม ลาออกมาเงินมันจะน้อยลง มันอาจจะทำให้เราขัดสน แล้วบางคนอาจจะไปเกิดการกู้หนี้ยืมสินกันเกิดขึ้น ก็เป็นปัญหาการเงินในอนาคตได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดดีๆก่อนที่จะลาออกค่ะ ต่อมานะคะ อีกเรื่องนึงเลยคือเรื่องของตารางชีวิต คือในเรื่องของการทำงานประจำค่ะ ปอนเองก็เคยทำงานประจำมาเนาะหนึ่งปีถ้วน ก็ตอนนั้นนะคะ ตารางชีวิตคือมันมีคนคิดให้ไง ว่าเราต้องเข้างานเท่าไหร่ ออกงานตอนไหน คือตอกบัตรเข้าออกงานตามเวลา ซึ่งเราก็จะเขาเรียกว่า บริหารเวลาที่เรามีได้อย่างชัดเจน สมมติว่าเราเข้างานตอน แปดโมงครึ่ง เลิกงานตอน ห้าโมงครึ่ง เราจะรู้แล้วว่าโอเค หลัง ห้าโมงครึ่งเราจะทำอะไร จนถึงตอนนอน แล้วตื่นเช้ามาทำอะไรก่อนที่จะเข้างาน หรือมันจะมีเวลาสักแกปหนึ่งในช่วงของพักเที่ยง เราก็จะรู้แล้วโอเค เอาไปทำอะไรดี แต่ทีนี้พอในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วอะ ตารางชีวิตเรามันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันไม่มีใครมากำหนดว่าเราจะต้องตอกบัตรเข้าออกกี่โมง ไม่มี ไม่มีการหักเงินเดือน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเองล้วนๆเลยว่าวันนี้คุณจัดการทรัพยากรที่เรียกว่าเวลาได้ดีแค่ไหน อย่างสมมติของปอนอะปอนมีตัวช่วยเนาะ คือใช้อ่า Google Calendar พูดตรงนะ ปอนไม่ได้เป็นคนที่มีวินัยสูง หลังจากที่ลาออกมามันก็เคว้งไปพักนึง เพราะว่าเหมือนมันไม่มีอะไรมายึดเหนี่ยวเราอะว่าเฮ้ยฉันต้องทำอะไรช่วยบอกฉันที มันไม่มีใครมาบอกคุณนะ คือเราต้องบอกตัวเองอะนึกภาพออกปะเพราะฉะนั้นอะปอนก็จะจัดวินัยตัวเองด้วยการลงตารางไปเลยว่าโอเค ตื่นมาทำอะไรบ้าง ตอนนี้ต้องทำอะไรบ้าง ยัดลงไปใน Calendar เนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ย แล้วก็พยายามใส่สีให้เราเห็นว่าโอเค สีไหนที่มันสำคัญ สีไหนเป็น priority สีไหนทำอะไร สมมุติว่าอยู่กับครอบครัววันวันที่ไปให้ครอบครัวอะไรเงี้ย เราก็จะใส่เป็นสีชมพู เพื่อให้รู้ว่าโอเค ชมพูเนี่ยคือเราเป็น family time นะ หรือถ้าเป็นแบบอัดพอดแคสต์อาจจะเป็นสีเขียว ถ้าเป็นนัดสำคัญอาจจะเป็นสีแดง อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ปอนก็ไม่รู้หรอกนะว่าสีที่มันถูกต้องคืออะไร คือเราก็ใส่ตามแบบที่เราชอบ และให้มันรู้ด้วยตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นจะบอกว่าในช่วงแรกของการลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจอะมันจะเคว้งมากๆเลย เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรอะ เออ และอย่างตอนนี้คือเราสามารถจัดเวลาตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้ว ก็เลยออกมาพูดให้ทุกคนฟังว่าตัวช่วยของปอนอะคือใช้ Google Calendar สามารถเอาไปทำตามกันได้ อีกเรื่องนึงของการทำธุรกิจคือการสร้างวินัยของตัวเอง ทุกวันนี้ค่ะปอนก็อ่านหนังสือเยอะเนาะ แล้วก็ฟังพอดแคสต์ด้วย รวมถึงใน community ปอนเนี่ยก็เจอนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหลายๆคน เขาจะมีสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกันมากเลย ก็คือเรื่องของ routine ชีวิตประจำวันอะเขาจะค่อนข้างคล้ายกันมากๆเลย ก็คือสมมติตื่นตีห้า ไปออกกำลังกายก่อน อ่านหนังสือ แล้วค่อยเช็คอีเมล แล้วก็ใช้เวลาช่วงเช้าทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนบ่ายทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนเย็นทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คือมันจะเป็น routine แบบนี้เลยอะ คือการฝึกวินัย เขาบอกว่าคนสำเร็จอะจะมี routine ที่คล้ายๆกัน หลักๆจะเป็นเรื่องของการตื่นเช้า แล้วก็ manage เวลา productivity ของเราให้ถูกต้อง ต่อมาค่ะ เรื่องที่สามนะที่แบบแกะออกมาได้คือ การทำธุรกิจอะมันต่างจากงานประจำมากๆ คืองานประจำมันอาจจะมี part ของเนื้องานที่หนักเบาต่างกัน แต่พอมันจบไป job หนึ่งแล้วอะมันก็แค่รอ job ใหม่ประมาณนั้นไหม แต่การทำธุรกิจอะคือ you จะต้อง in charge ทุกอย่างเลย สมมติยอดขายไม่ดีอะก็ต้องไปดูเรื่อง marketing ดูเรื่องระบบหลังบ้าน ดูเรื่องต้นทุน ดูเรื่องวัตถุดิบขึ้นราคา ควบคุม เอส โอ พี พนักงาน คือมันทำทุกอย่างเลยอะไม่ใช่แบบโอเคงานนี้ done ปุ๊บ มันก็ไม่มีอะไรแล้ว มันจะต้องมีต่อไปเรื่อยๆ คือเราจะต้องดูแลทุกอย่างเลยอะงานประจำอะคือ you ยังเลือกได้ว่าโอเค responsibility ของคุณอะมันมีเท่านี้ ความรับผิดชอบคุณคือเท่านี้ อ่ะโอเค จบนะจบงานเนี้ย นอกเหนือจากงานนั้นคุณก็ส่งไปให้แผนกถัดไป มันจะเป็นประมาณเนี้ย แต่ถ้าสมมติธุรกิจคือคุณต้องทำทุกอย่างให้เป็น จะบอกว่าแรกๆอะเหนื่อยมากๆเนาะในช่วงที่เรายังยังจับจุดไม่ถูกอะเหมือนช่วงที่ออกมาจากงานประจำครั้งแรก ๆ มันจะยังมีไฟอยู่มากๆเนาะแต่พอทำไประดับหนึ่งอะแล้วไฟมันหมดขึ้นมาทำยังไง มันหยุดไม่ได้อะเพราะธุรกิจเราลงทุนไปแล้ว เราลงแรงไปแล้ว เราลงทรัพยากรไปแล้ว เพราะฉะนั้นอะเราต้องบริหารความรับผิดชอบตัวเองให้ดีอะเราต้องรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เป้าหมายเราต้องชัด เพราะไม่งั้นน่ะคือพอความรับผิดชอบมันล้นมือปุ๊บบางทีมันท้อ แล้วมันอยากจะหยุด ซึ่งมันก็หยุดไม่ได้อะเพราะฉะนั้นก็บริหารความเขาเรียกว่ารับผิดชอบของตัวเองให้ดีเนาะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่อยากจะมาพูดว่าทำงานประจำกับธุรกิจอะมันต่างกันมากๆนะ แล้วอันนี้ปอนจะบอกว่าคนที่ทำงานประจำควบคู่ไปกับการทำธุรกิจอะคืออยากจะชื่นชมมากๆเลยอะคือต้องเป็นคนที่แบ่งเวลาได้ดีมากๆเลย ก็ทำต่อไปนะคะ เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยสิ่งที่คุณทำอยู่ที่มันเป็นธุรกิจเนี่ยมันจะสามารถตอบแทนสิ่งที่คุณแบบตั้งใจมากๆได้ อืมก็ขอให้สำเร็จนะคะสำหรับใครที่กำลังทำทั้งสองอย่างเนี่ยควบคู่กันไปอยู่ คุณทำได้
กลับมาแล้วกับ Cash Flow Day คลาสการเงินที่สอนโหดที่สุดในโลก
จากรอบที่แล้วจัดออนไลน์กระแสตอบรับล้นหลามมากๆ และมีคนเข้าเรียนมากกว่า สี่ร้อย คน
และข่าวดีคือรอบนี้เราจัดพิเศษ onsite
ที่โรงแรมแมนดารินสามย่าน
รอบออนไลน์ว่า peak แล้วรอบนี้ peak กว่า
เพราะรอบนี้มี guest speaker ถึง สี่ ท่าน
ความรู้เรื่องแรกหนีไม่พ้นความรู้การเงินและการวางแผนการเงิน
ที่สอนโดยคุณพีช Masterpiece Cash Flow
ต่อด้วย speaker สาวสวยครูเนย ที่จะสอนในเรื่องของ Turn Your Personal Brand to Business
เปลี่ยนตัวเราและทักษะที่มีให้กลายเป็นธุรกิจ
speaker คนที่ สาม คุณบุตร มาแชร์เทคนิคในการใช้ความรู้ด้านการเงินเพื่อสร้างให้เป็นธุรกิจ และ speaker ท่านสุดท้ายมาสอนในเรื่องของการวางแผนภาษีและเกษียณสิ่งที่คนเราหนีไม่ได้คือความตายและภาษี
เพราะ งานเริ่มวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้เรียนแค่ครึ่งบ่าย
บัตรเข้างานราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้น
ใครที่สนใจลงทะเบียนเรียนก็สามารถ add ไลน์ แอท Poundstory พิมพ์ ซี เอฟ ดี เจ็ด มาได้เลย
ที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะทุกคน
มาค่ะเรื่องที่สี่นะคะเพิ่งรู้ว่าความรู้การเงินเนี่ยมันโคตรสำคัญเลย สำคัญมาก จะจะยิ่งนั่งยันนอนยันยืนยัน คือไม่ว่าจะทำกี่ธุรกิจอ่ะเคยล้มมาแล้วก็ล้มเพราะเรื่องการเงินนี่แหละ แล้วเกิดขึ้นใหม่ก็เกิดมาจากเรื่องการเงินนี่แหละ จะเล่าให้ฟังว่าในช่วงหนึ่งค่ะก่อนที่ปอนจะไป ปอนพูดถึงเรื่องนี้บ่อยมากเนาะในหลาย ๆ คลิปก็คือเรื่องของเกมกระดานที่ชื่อว่า Cash Flow ก่อนที่ปอนจะไปเล่นเกม Cash Flow อะ ยอดขายร้านปอนอยู่ที่ประมาณแสนแปด แต่ต้นทุนประมาณแสนสองนะ <laughs> เออ พอได้ไปเล่นเกม Cash Flow แล้วก็ได้ consult กับพี่พีชเป็นเขาเรียกว่าการส่วนตัวเนาะ ก็เหมือนพอเรามี mentor ในการทำธุรกิจปุ๊บอะเขาชี้ได้เลยว่าโอเค ตรงเนี้ยมันปรับได้นะ ตรงเนี้ยมันแก้ได้นะ เอาตัวเลขมากางแล้วพูดคุยกันอะยอดขายจากแสนแปดอะต้นทุนแสนสอง กลายมาเป็นสามแสนแปดต่อเดือน คือมันขึ้นมาแบบ my god อะเออ ทุกคนคิดคิดภาพเอาแล้วกัน เพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกว่าไม่พูดเยอะในข้อนี้คือเรื่องการเงินสำคัญมากๆ ถ้าวันนี้ใครที่ยังรู้สึกว่าความรู้การเงินเราที่มีมันยังไม่แน่นมากพออะแนะนำนะว่าแล้วก็ encourage มากๆว่าให้มาเพิ่มความรู้การเงินก่อน ยิ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ทำธุรกิจอะยิ่งต้องมาเพิ่มความรู้เรื่องนี้ก่อน หรือบางคนทำธุรกิจอยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่าเอ้ยยอดมันตัน หรือว่าแบบอยากได้ mentor แนะนำว่าให้มาที่ Cash Flow Club Thailand ค่ะ และถ้าจะเล่น Cash Flow ต้องเล่นกับ Cash Flow Club Thailand เท่านั้น เพราะว่าเราเนี่ยถูกลิขสิทธิ์ รวมถึงผู้สอนเองแล้วก็ทีมของพี่พีชเนี่ย ก็ปอนเองเป็นหนึ่งในทีมของพี่พีชนะคะ เพราะว่าเล่นแล้วก็ชอบมากๆ ก็เลยอยากจะมาเป็นหนึ่งใน Cash Flow Club Leader หลายๆคนนะคะ ผ่านการเรียนรู้โดยตรงกับเจ้าของเกม ที่ชื่อว่าคุณโรเบิร์ตคิโยซากิ ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูก อันนี้แอบ tie-in นิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากทำธุรกิจมากๆ อันนี้ปอนมีโบนัสพิเศษอยู่ด้วยสำหรับใครที่มาจากคลิปนี้นะคะ ก็สามารถแคปอันนี้นะคะ ไปเอาส่วนลดได้ที่ ไลน์ แอด Poundstory เลย เดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ ต่อมาอันสุดท้ายนะคะ คือเรื่องของ Connection ที่ปอนพูดไปต้นคลิปว่าที่ผ่านมาปอนได้มีโอกาสไปอยู่ถึงสาม Community อ่ะ คือมันเป็นเกี่ยวกับ Connection ทั้งนั้นเลยอ่ะ ถ้าปอนไม่ได้เข้าไปอยู่ใน Community แรกอ่ะ ก็จะไม่มีคนพาปอนไปอยู่ใน Community ที่สอง และก็จะไม่ถูกเชิญไปอยู่ใน Community ที่สาม ซึ่ง Community ที่สามอะค่ะ เป็น Community ที่ไม่ได้เปิดรับคนนอกด้วยนะ จะต้องมีการถูกเชิญเท่านั้นที่จะไปเข้าร่วมได้ Community แรกนะคะ คือ Community The Wise House ก็คือเป็น founder คือพี่พีช Masterpiece Cash Flow นะคะ เป็น Community ที่จะให้ทุกคนเนี่ยที่ทำธุรกิจเนาะ หรืออยากที่จะทำธุรกิจเนี่ยได้เรียนรู้องค์ความรู้สำคัญ สาม อย่าง อันแรกคือ Money ก็คือการเงินเนาะ อันที่สองคือ Marketing ก็คือการตลาดและการทำ Branding นะคะ อันที่สามคือ Management ในเรื่องของการบริหารต่างๆ สาม องค์ประกอบเนี้ยคือเขาเรียกว่า สาม เอ็ม อะในการทำธุรกิจให้มันมั่นคงมากที่สุด แล้วก็ความรู้อื่นๆจะมีพวก เอ ไอ Content Creator อสังหานะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยที่เราจะวนแล้วก็เรียนรู้กัน ซึ่งจะบอกว่าใน The Wise House อะเรามี รวมนักธุรกิจอยู่เยอะมากๆ หลายสาขาเลยทั้งร้านอาหารนะคะ เจ้าของโรงแรมก็มีนะคะ แล้วก็นักลงทุน รวมถึงพนักงานประจำรวมถึงนักศึกษาก็ยังมาเรียนด้วยเลย เพราะว่าจะบอกว่านักศึกษาสมัยนี้เก่งมากเลยนะ เออ บางคนที่ปอนรู้จักใน The Wise House เนี่ยทำธุรกิจตั้งแต่แบบยังเรียนไม่จบเลยอะ เออ ถ้าย้อนกลับไปได้ได้อยู่ใน The Wise House ตั้งแต่ตอนเรียนก็น่าจะปังเหมือนมาปังกว่านี้ <laughs> เออเนาะ แล้วก็ community ที่สองนะคะที่มีโอกาสได้อยู่ก็คือ Wise Fin นะคะ ก็เป็นการ co กันระหว่าง The The Wise House นะคะ แล้วก็การเงินเนาะ เราก็จะมาเรียนรู้การลงลึกเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนาะ ในเรื่องของ tax planning นะคะ ในเรื่องของ financial แล้วก็ในเรื่องของการวางแผนการเงินต่างๆ คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินจ๋าๆเลย เพราะฉะนั้นจะเหมาะกับคนที่อยากจะเรียนรู้เรื่องการเงิน แล้วก็วางแผนการเงิน รวมถึงเรื่อง corporate finance ด้วยนะ จะมีเรื่องของ corporate finance ด้วยสำหรับคนที่ทำธุรกิจก็แนะนำมากๆเนาะ ซึ่งสอง community นี้ค่ะ The Wise House กับ Wise Fin เนี่ย ใครที่อยากจะเข้าร่วมด้วยเนี่ย ก็สามารถทักมาคุยกับปอนได้เป็นรายบุคคล เพราะว่าเราเปิดให้เข้าอยู่ แต่ไม่ได้รับทุกคน มีการพูดคุยและคัดเลือกก่อนก็ add Poundstory เหมือนเดิมเลย ทีนี้ community สุดท้ายค่ะ ชื่อว่า Leader Champion Mastermind คือแบบ เปิดโลกมากๆเลยอะ คือสอนโดยพี่เรือรบเนาะ พี่เรือรบเก่งมากๆเลย ปอนดีใจมากที่มีโอกาสนะคะ ได้ไป join community กับพี่เรือรบ ก็เป็น invitation only ด้วยนะคะ จากใน The Wise House เนี่ยเป็น connection มานะคะทำให้ปอนสามารถเข้าไปเรียนรู้อยู่ใน community นี้ได้ หลักๆนะคะ พี่เรือรบจะสอนในเรื่องของอ่า mindset ของการเป็นผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็การเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ก็จะนัดเจอเดือนละครั้งนะคะ เพื่ออัปเดตข้อมูลของผู้ประกอบการต่างๆ จะบอกว่าการไปอยู่ในสาม community เนี้ยมันทำให้ปอนได้รู้ว่า connection สำคัญมากๆ อย่างวันเนี้ยปอนอยากจะลงทุนอสังหา ปอนก็รู้แล้วว่าโอเคใน The Wise House อะใครทำเรื่องนี้อยู่บ้าง เราอยากจะรู้เรื่องนี้ต้องไปหาใคร หรือกระทั่งปอนอยากจะขยายรายธุรกิจปอนไปทำ catering ทำร้านอาหารอยู่แล้วไปอยากไปทำ catering ก็รู้แล้วว่าเออในกลุ่มอะปอนต้องไปคุยกับใคร หรืออยากคุยเรื่องการเงินอ่ะก็ต้องไปอยู่ใน community The Wise Fin อะไรอย่างเงี้ยหรืออยากจะทำเรื่องเกี่ยวกับ leader leadership จ๋าๆก็ไปอยู่กับพี่เรือรบ เออมันก็เลยกลายเป็นองค์รวมที่ค่อนข้างครบ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากไว้ค่ะสำหรับใครที่กำลัง plan นะคะว่าอยากทำธุรกิจด้วยอยากทำงานประจำด้วย หรือว่าอยากทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะก็ลองเอาคลิปนี้ค่ะไปพิจารณาดูว่าจากที่ปอนมา sharing จากคนคนหนึ่งเนาะที่เคยทำงานประจำนะคะแล้วก็ลาออกแบบฟ้าแลบนะคะมาทำธุรกิจเลยเนี่ยต้องเจออะไรบ้าง เผื่อว่าสิ่งที่ปอนแชร์เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆก็ลองเอาไปประกอบการตัดสินใจดูได้นะคะและสำหรับใครนะคะที่อยากให้ปอนออกมาพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถส่งข้อความมาหาปอนได้นะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมากๆเลยใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปอนเพื่อมาแชร์คลิปนะคะดีๆในครั้งถัดไปด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ